ไบกอน ขนคาราวานความสุขบุกประตูสู่ภาคอีสานหลานย่าโม จัดงานสุดยิ่งใหญ่ ไบกอน ตัวแม่กำจัดปลวก เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุด มีนตรา อินทิรา พร้อมแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ไบกอนสเปรย์ป้องกันและกำจัดปลวก มด แมลงสาบ แมลงคลาน นวัตกรรมสเปรย์กำจัดปลวกที่ให้การปกป้องยาวนานที่สุดถึง 16 สัปดาห์
ดีใจมากค่ะ ดีใจมาก เพราะว่า เหมือนแบบ หนูเองก็โตมา แล้วก็คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับไบกอนตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็ได้มา มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับไบกอน ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหนูเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ใหม่
กำจัดปลวก
กำจัดปลวกแบบก็เป็นสโลแกนแบบตัวแม่นึกออกปะ
อา
หนูก็เอ๊ะตัวแม่เหรออย่างเงี้ย <laughs> ก็หมายถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ไบกอนได้เล็งเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความ strong อะไรอย่างเงี้ยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะกำจัดปลวกตัวแม่กำจัดปลวกนะคะ ที่ หนูเชื่อว่าน่าจะ เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ตอบโจทย์ค่ะ ในหลาย ๆ บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าไม่ว่าจะในเรื่องของการ ประหยัดทั้งในเรื่องของงบประหยัดทั้งเวลาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาฉีดทีเดียวเขาอยู่ยาวๆถึงแบบ 16 สัปดาห์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถมฉีดเสร็จปุ๊บ ยังป้องกันปลวกที่จะแบบว่าเข้ามาบุกบ้านหลังจากนั้นอีกด้วย คือหนูด้วยความที่หนูเป็นสาวอีสานเนาะเป็นแบบบ้านหนูอยู่อุดรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่บ้านต่างจังหวัดอะค่ะก็จะเป็นบ้านไม้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเจอประสบกับปัญหาปลวกเนี่ยกัน
อา ค่ะ
เป็นของคู่กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเห็นมาอยู่ตลอด ไบกอนนอกจากจะเป็น แบรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยเขายังเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาด้วยใช่ค่ะก็จะเป็นไทยแล้วก็อินเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่นใจเป็นการศึกษารายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าไบกอนเราไม่ต้องศึกษาเยอะมากเพราะว่าเราเหมือนโตมาด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า ด้วยความเขาเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดปลวกเนาะปกติเราก็จะรู้จักแต่ฉีดแมลงฉีดมดฉีดแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องทำความรู้จักกับ
ค่ะ
ตัวแม่กำจัดปลวก
อา
สักนิดหนึ่ง
อะ
จุดเด่นก็คือว่าฉีดครั้งเดียวอยู่ได้นาน 16 สัปดาห์ค่ะคือ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราพอมีตัวเนี้ยเราสามารถกำจัดปลวกได้เองเลยไม่ต้องโทรเรียกอะไรให้มากมายเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนเฒ่าคนแก่คุณปู่คุณย่าคุณแม่เราที่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบ สามารถเอาไปฉีดได้เลยเหมือนตอนเราฉีดมดฉีดแมลงสาบคือง่ายๆแบบนั้นเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะไบกอนใหม่ไบกอนตัวแม่กำจัดปลวกค่ะ ฉีดครั้งเดียวออกฤทธิ์นานถึง 16 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ภายในเดือนนี้ค่ะ มีนาถึงเมษาเขาก็จะมีคาราวานไบกอนตัวแม่กำจัดปลวกด้วยนะคะเขาคาราวานครั้งนี้เนี่ยเขาอยากจะออกไปสู่ผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทดลองประสิทธิภาพด้วยว่าแบบว่า strong ขนาดไหนตัวแม่ขนาดไหนนะคะก็แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ SC Johnson ด้วย